มาทางนี้ได้ไหมล่ะ ตรงได้ไหม
อันนี้ก็จะเป็นภาพกิจกรรมนะคะ ที่ผู้สูงอายุที่มาเข้าร่วมกิจกรรม กระตุ้นสมองนะคะ ก็จะมี การทำความสะอาดสถานที่ค่ะ ก็คือก็ต้องฝึกให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดนะคะ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ค่ะ ก็จะขออนุญาตผู้สูงอายุคุณตาคุณยายนะคะ เก็บภาพนะคะ
เลี้ยงหมาก็เอาแนววัดนี่มาเลี้ยงหมา
มันเจ้าก็จะไปล่างมันหน่อยๆมันเจ้าไปอยุพวกไปมันจะมานั่ง มันจะล่างเองด้วย
ล้างน้ำกันเนาะ
หน่อยๆมา
ล้างน้ำกันแต่เดี๋ยวเราแล้วล้าง แนวล้างเลย เอาลงน้ำ
โอ้หนาว
ค่ะ ก็จะให้ผู้สูงอายุนะคะ ได้ทำกิจกรรมประจำวันนั่นแหละนะคะ การได้มันจะเป็นการฝึกให้สมองนะคะ ทั้งส่วนหน้าส่วนหลังนะคะ ทั้งข้างซ้ายข้างขวาได้ทำงานร่วมกันให้สมดุลนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ